อืม มากินต่อ
เนี่ย
ชิมน้ำแล้วชิมต่อ
ผักก็กินเด้อลูกเด้อ ให้มันมีวิตามินเด้อ
ได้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  อืม
นี่นี่บักหลานนี่ เอาออกบัวเอาออก
ว่าแต่แม่นเลยกินบ่ได้
ของพ่อดิ
เฮ็ดตะกี้แซ่บเว้ย
โอ้ยหมูหามเว้ยแม่งเย็นมาใส่เฮา
นี่แหละ มันฮ้อนแม่ว่าอย่าเผาเข้ามาใกล้ มันดีดปั๊บว่ามันฮ้อนปั๊บแล้วได้นี่นะ
มามามากินหมดจะเอาใหม่
เมาล่ะ
เจ๊ว่า
บ่วงกับมาหลายเลยบ่
บ่เป็นคนแค่
หยุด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 
เจ๊
บ่ใช่เป็นงัวกะย่าแม่ใช่แล้ว ให้แม่นนี่นี่กินผักมีวิตามินน้องเนอะ
ไอ้พ่อกินเอาเมี่ยงให้พ่อให้ด้วยแม่
ชิ้นหมูอันนี้
โลกก่อนเลย
เอาน้ำสุกี้เด้
น้ำกี้มึงแม่นมึงบ่ใส่บ่มึงแม่นนะ
ใส่
ใส่เองเอาใส่เองใส่
แม่น
ใส่เองอะ อย่าหลายเด้อใส่ลงไป
เบิ่ง
อย่านะให้เพิ่นใส่เอง
แม่ใส่เอง
เออ อยากใส่เท่าไรก็ใส่ เรื่องของไฟของมัน
เออ
อ่ะหมอนี่ใส่บอก
ใส่น้อยๆได้กบเผ็ดอยู่ได้
พอแล้วแม่
จอย จอย อืม แคบๆพอแล้วพอแล้วเกลือเนี่ยเอาไปไว้ไป เอาไปไว้ไปลูก
แต่ถ้าพี่น้องเออกินอยู่ไห่อยู่นะ คือเขา
เอาน้ำก่อนชดน้ำ
อืมมันเหนียวหวาน
อย่า
มาเอาเองไหม
คือว่าจองขนาดแม่เอามาแล้วคือบ่เอามาบอก
เอาจอมาหน่อยไหม
ญาติกันแปลวไป กินชุ่มใจนี่พี่น้องเอ้ย
มา
กินน้ำสุกี้ กินสุกี้